นี้เป็นครั้งที่72ตรงวันที่20มกราคมประพศสองพันห้ารอยสิบเก้าพระเจ้านาวิยายาวาาทยากรยาเขาเพ่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมวิชาสังฆวิชาและเป็นอาจารย์าบูชาแาาชาด่องค์ พา,าะครับปฏิเทวะะร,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 ราชองค์หลวงปู่สมฤทธิ์หลวงปู่บัดฑิตบุญสุนาตลอดทั้งครบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้ทงหลายโปรดจงมาอนุโมทนานในการสวดสัตยายคราาัพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้ทงหลายโปรโดจงดลบเนินให้จิตของครัพเจ้า,าเป็นสมาธิอันควรกับการสวดสัตยายมนต์ต่อไป บทสวดชมนมเตวาสมัตาจักวาลยโสอัตตะกาจันตเทวตาตัตมังมุนีราชนสานตสกาโมกทถ์สัพเพรลเีศรีิการาเทิจันดาริเขวิมานิทิเพรตเิจักขามิตรวนาคาหันเกาวตัวมหิเขเทิบุมาจยันตเทว่าจราธาวิสเมียขาคันตพนาคาติตันตาทันทิเกยามุนีราชนนงสาตวเมทุนันตท ธัมมสวนการោอายัมปตันตาธัมมสวนการោอายัมปตันตาธัมมสวนการោอายัมปตันตาบะโสนะมะคันติติกะถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุสสะสัจจกิริยาคถานัตติเมตนะนังอัญยังโพตมี สัระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชนนะตนติ่ม่ออตัสัพพะทานะถิมีสระนังอัญยังธรมโมเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชนนะตนติ่ม่ออตัสัพพะทานะถิมีสระนังอัญยังสังโฆเมสัระนังวะรังเอเตนะถัตจวัชนนะตนติ่ม่ออตัสัพพะทานบทสวดมหาการนิโกอรนาทติอาทิถากถามหาการนิโกอรนาทอัตายาสัพพภานิปังโพริยตวะปารมีสัพพาปโตสัมปอเิมุตมังเอเตนะสัจจวัชนนะมโหตัสัพพะต थवा महाकार हिताय तप पानाम पौरे तवापार में तपथौ संभवती मोतम ऐसे न तथवचन मत सपु प्रथवा महाकारिणी कौन नौा तप पानी नम पौरे तवर में तपा पथ संभव मोतम ए न सत्ववचन न मतुट अथवासो महातमः तस्मात् एव मे सुता एकं समयावक्वा सकेसो वैहृति कपैरोतो तस्मिन् महावने महाताविकोसंकेतं ततेम 범जन्मध्ये इकोतते तपे वारंतेय ततस्य छोरो कथतो हि देवदायपोयनं तान्निपातितां होति भगवन् तान् तदनयापयकोसंकं च अत्तको च तदनं सथवात्काय च न तेवना तथातो च यं को भगवान

သာသေယမတေအတ္တโกတာเทวตาသ यत्तपि နမပါရဝပိုတိသောစမချီတံပဗ္ဗံသာရိယာပသာတိသံဝဘာဟံကမိစ္စေဝမေဝသောသာဝတိသောတိဝိသုအန္တရိထဘဂဝတောကရတောဗတောဇောအတ္တโกတာเทวตาဘဂဝန္တံအပြဝတေတဝါဧကမ္မတံအန္တံဇောဧကမ္မတံတိတာကိုဧကာเทဝတာဘဂဝတောသန္တိကေအိမံကထံအပါသိမဟာသမယောဘဝနသမင်းเทวကာယာသမာ กถาอาคถามังธรรมธรรมอย่างกัิตายวอราจิตตังติอัตโกอราเทวาสันติเกอมังกอาติตราว่มะหังโจิตังอัตโนอุกมะสุสารวะนทานิเตวอันตริยานิรันติปิตาติอัตโกอรเทวาสันติเกอมังกอาติตวังตวปริทิตะ किरों ओहत जमामेचा ते जरंति सुधाविमरा जकुमता सुतंता सुसु नकति अतको अवरा तेवता पकवतो तंदिके मांगतं अभासी यजती बुधांग सरनाम कता सेना ते गमेसंति अपायु पुमिंग बहाय मानुसं ते हं तेवकाय यं भरुभो रचिंति ते अतको अपा पकवापिको मंते सिये पुये ने तिकवेता सोरो कथातो सुते तेवता तने पातिता ह

อาตามียะถาปุมาตถาติตายะติตาเกเรคาปราปะหิตาธรรมะหิตาปุกโทเทหาวักสักลีนาโรมังตาภิสัมปุนโนอปทาตามานาธาสุธาวิปัสสนนามนาเวลาบุญโยจตเตยทวะวันเอกัปพระวันตะเวตะตอมันตยิตาทาสาวะเกษเนรเทเทวกายาป็กันตาเทวิจานาทาภิกขะวะเตจาอัตตาปะมะกัลลงตุตะวะปตะตาสัตนังเตสัมปัตโตระหูจานามโนสานุธาตนะเตนัปปะตุระหูญาณมโนสานุาตนะเตน ສະຫະສັງອະທາຕະແດງຕະຕັງເອກະທະຫສານອະງະມະໂນຖານະມະຕະຕັງອະໄປເຫນນະທະມະຕະກົງທີ່ສາຕະປາຕາທໍພອພຍາວິຕຕມຕສັດທາອທິພິກາຕວິຈາພວກິຕທະະສວະສວ กาโกมากับเปรโว่นตวาตอธิมตโตยิิมโตวนตวนโตยสตาโนโมตมานาภิกมุภิกขนังตมพิเตงวนาจตสาสาเมววาจกานนตะวานิโนิมนโตยิิมันโตวานต์วนตโตยตาธโนมมานาภิกมุงภิกนังตมพิเตงวินงตาตาคิราติตาอาาการนนตวานิโนธิมโตยมโตวยิตนโมมานาภมภนัิเตนเนเตโสสาากันนโนเ तादे नमी न खा ही पाणो न भई रुपा त खा हीउ न

ที่สังตตารัตโททักกินเนวิโรภโคปชิเมวิโรภโคกเวโรอุตรังที่สังตตาโลเทมหาราชาตมันตาจาตุโรทิสาทันตาลมนาทังตัววันิกขเวิโรวันโตเวทังมยามิโนตตาอาโควัญจันิกาตตามียากุเตนโตเวเตนโตวิปูจะวิปูโตสหจันตโนกรมเทโตจักกินุคันโตนิคันโตจะปนาโอโทโอปมัญโยจัเทวโสโตจะมาติริจเตเโนตะกันตโปนโรราชาตโนสภะ wartawan ခခြာြြပုခကဖစသအုရခသာရပယနသာာကာုနရသသန 11န ကဆပခသနခနခ ရခသာစာරသ။ ทิพาธิชาปะขีวิโสทาจากโวภัยยะสาเตวันมันจะปัตตาจิตตาสมณะอิติเตสะนามังอภยันตานะคะนาคราชานมาสิสุปันโนโตเคมามากาติปโตตนาหิวาจะาหิอุปภาหิอุปะวะหยันตานะคะสุปันนาสารานมังสูปุทังจิตตาวัชราหะเตนะสมุทังอสุราสิตาปัตโรวัสาวเตเตอิทิมโตยสัทิโนการังชามหาปิสนา มหาพิสาราอสุราธนเวกสาเวปาเจตเตโสจิติจะอาหารทาโทนโมเจสหัสตันจะสตัญจะผลิตานังสะเพวโรจนามกาตันอิตวาปริงเตนาราหงพัทุมโมปากมงสมโยธานิพันตันเตภิกุนังสมติงวนางอาโคจั จะเทวาปฏวีจะเทโชวาโยตถาคุณวรุณาวรุณาเทวาโสมจายาสัสสะตธรรมิเตากรุณาการชิกาอาโคเทวายะสัตตินโนทาเตเทตตถากายาสะเพนนาตะวันนิโนวันที่มันโตจิตมัโตวันวันโตยะตาตินโนโมธรรมนาปิกุงปิกุณังตมิติงุนังเวทุจะเทวาสาวริจามาจตุเวยามาจันทันโตวินิตาเทวาจันทะโมโคบุรักขิตาตุรรยโตวินิตาเทวาตุรรยโมโคบุรักขิตา ນະກະຕານິບໍຣາຄેຕະວાંອાંໂຄມະທວາຣາຮະຄາວະໂຊນາວະສະໂພເສໂທສະໂຄພະຄາບໍລິນທາໂທເທເທເທຊາທາຄະຍາສະເພນະນະຕະວານິໂນທິມະໂຕຈິມະໂຕວານະວັນໂຕຍະຕິໂນມະທະມະນະອະພິກົມມະພິກົມນະທະມະຕິໂນນະກະຖາໂອສາພະເທວະຊະລມົນເຄສິກາຫຼືວ່າອະລິດຕະກາຈໍລະຊາຈາອຸມານະພຸພະດີປະສિໂນອະຣຸນາສະຫະທັມມະຈະ อัตตุตาจะเนชกาสุเลยุริจลาอาคุอาคุวัสมวเนสินุธาเตเตตาธากายาตะเพนนาตะวานิโนทิมันโตยิทิมันโตวานะวานโตยิตติโนมตมะนาภิกขมุงภิกุนังตัมิติงวะนังสัมมนามหาสัมมนามนสามโนสัมมาคินธาปัโทสิกาอาคุอาคุมนปัโทสิกาอาธาโคหะริโยเทวาเยจุโรตวะติโนบรักามาบระกา อาโคเทวายะตติโนธาเทเทตธากายาตเพนนาตวานิโนอิติมโตจิติมตวานวานโตยะตติโนมตมนาปิกมงคปิกอนัสจอมิเติงวะนังสุกากะรุณาอะรุณาอาโคเวคาณาธาตหะโอธาตไคหะปามอกะอาโคเทวาวิจักกนาตธรรมตาแลก็จามิตกาจายะตติโนธนยังอาคาปชนโยโยทิสาวิวัสติชาเสเตตธากายาตเพนนาตวัน นิโน่เทีมันโตจิตเทมันโตวันหวมันโตยต่งติโนมรตรรมนาภิกขมุภิกขุนังธรรมิติงโนังเขมิยาตุสิตายามากันทักาใจยะสัติโนสัพเพทัการามาเทธาโจตินามาจะอาสวานิมานาระติโนอาคอัถาโกปรณิมิตาธาเทติธาทากายาสัพเพนะนนาตวานิโน យេធិមន្តោជិយេមន្តោវានោវន្តោជិតតិណមោចមនាអភិកមុំវិគុណំធម្មសិណោនំសាធេទេវេនិកាយយទសេណនតវានីនោនមមយេនខន្ធុងជាចញ្ញេតតិត atah បវតជាติមគេរោឧបកទីណំមនតវានតខេមក្ខត្តរងនង្គំចន្តងវអតិតាទិថងសពម្មាបរមោតោចៈបរមតោចៈបុទ្ធោဣតិមន្តោសหัสសណង្គមរោតិសោចសោបកាសមតិវណង្គតហតកម្មរោកនង្មហម្មភិតិធតិ อุปบาโนจิติมตอวิสมากายโยยะสาธิตตทัตเถตออิระอโคปเจกาสาวัตปเจกาวะสาวัตติโนเตธัญญามันโตอาคาริโตบริวาริโตเตตัสมเปอิิเตตินเตเทเวสภามเกมรัเสนาภิกามิปันตากันนาสามัญยังอิถากันตถาปันตทาระเคนัมราเคณัพันธะมตอโวสมันตาบริวารเลยาโมโวโมจิธาโคจินังอิติตามาเตโนกันนเตนังเปตตยิปานินา

ตับเพิวิเชตสังกมาวิยาติตายสตินโมตันติตหาปเทหิสาวกเตชะเนตุตาติวสุตจุนุราชายาปกรณโมมีปุถะเตชันตาตันนตยาธรรมิกาเตชะปฏิทิปฏิเทวานารายาปราเมธุราติทิปมาจะอินทาจาจาตุโรกาคัมเพรกะกาปะมุทาบูคุงโพตุงขังจาจะจสัพพมมาชายาปฏิทิเพื่อวันตุเตชะชายาชายาธรณีธรณีตุตาติอุทาตินตีนตี ชายยชายยะขะคนละตัวละนิส ah ัยนิลายสายเตนหนาเมรุราชาพระระนาดะชีชายยชายยคัมพ ch ีระสมพีทานาเคนทนาคีปิสาจโปตากาลีชายยชายยโทนิมิตาโรคีชายยชายยสิงคีสุธาธานมุขชาชายยชายยวรุณนามุขขาสาตาชายยชายยะจำปาทินาคากุระคันโถกชายยชายยคันชักคนหนาตุรองสุกะ พระูุชงเสหะพระยันคาธิปาชยาชยวรรณนาโมคะยาตาชิตาชิตาเสนนารีปุนาสุทธิธาารดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสัทาสุชัยยะชยชยยธารณีสัตตินสัทาชยชยมังกราลัญยาภาวะเขชยชยวรรณนายะเขชยชยวรละเสสุราโพชาเตชา ชัยยะชัยยพัมเมนตักนาชัยยชัยยราชาธิราชสัจชายชัยยชัยยปัทวิงสัพังชัยยชัยยอรันตาปัจเจกะพุทธะสาวังชัยยชัมชัยยะเหสุโหรหโรหาลินเทวาชัยยชัยย พมมาสุลโคจายะจายะนาโคเวโรมะโคพิโรมะโคจันติมาราวีอินโทจจเวนะเตโยจุโคเวโรวาลุโนปิจอคิวายโยจปาจุโนอุมาโรทัตาราโกอัทาราสามาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสามกาสะภาจายะลามาลาโมประวันตุเตจายะธรรมโมจัดสังโคจัดทะสะภาโรตจายะกังเอเตนะชายะเตจาะจายะโสธีปะวันตุเตเอเตนะพุทธเตจนยะหุตุเตชายะมังค์รัง စေယုတ်ပိပုဒ္ဒဆာဇေရီမတောအယံမရတ္တစ္စပါပိမတောဝရသီယောဩကိုစေယံပောတိမန္တေဗမောတိထာชัยယသတ္ထာဓမ္မကနာမေတိနောစေယုတ်ပိပုဒ္ဒဆာဇေရီမတောအယံမရတ္တစ္စပါပိ มตตอวราโยโกสยมโพิมันเทปโมทิตาชยยะตถาอินทัคนาเมหติโนชัยยุปีพุทธะสาเศริมัตตอายังมรตจพาปิมาตอวรัธโยโกสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณาเหติโนชัยยุปีพุธตาสาเสริมัตออยงมรตจพาิ มาตตบราทโยโขสทยมปุถิมันเถบุโมทิตาชยยะตถาสุภันนะกะนาเมหิตโนชโยปิปุตตะสิริมัตตอยามราตจปาปิมาตตบราทโยโขสทยมปุถิมันเถบุโมทิตาชยยะตถานาคะกนาเมหิตโนชโยปิปุตตะเตนิมาตตอยามราตจปาปิมาตตบาราทโยโขโทยมโพธิมันเถบุโมทิตาชยยะตถาสพันนะกะนามิเตโนชยันตโพธิรามุเลสกยาณาติวัตโนเดวัง ตวังวิทยโยหอิชายาโสเชยมังคะเรอปราชิตาปานังเกตดิเทปติวิปโขคเระอภิเตกสัมภาบุตันังอกาปโตโมอตติสุนะคตังสุมังคะรังสุปปาปาตังสุหติตังสุขโนสุโหมตโตจัสุยิถังปัมมะาริโตปัจจกินังกายกรรมังวาจากรรมังปัจจกินังปัจจกินังมโนกรรมังปณีทิเตปัจจกินาปัจจกินานิกตวานารปันตเทตปัจจกินเตอัฏฐะตถาตุกิตาวุตรมหาบุตถาตัเน อาโลคาสุกตาหุนตถาสหสเปหิยาติภิตุนันตุพุโตเยเทวาสมิงคานิอธิกตาธิขายุคาสทาหุนตุสุกตาหุนตุสัพพตาหลักขันตุสัพพตตนังลักขันตุชิชินาธาตตนะยาเกจิปัฏฐานเตตังสเปบรเรนตุมโนระายุตกาเรบวาสันตุวาสังวาสารวลาหกโกรุกาจุปัฏวาเตตังนิวาเรตุจัสัพพทากายสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยถาอรหัง บสธรรมมนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมมยังปะกวาสวทิยัเวรติเชตวันเนอนาคบินติกาธาอารเมตาตาโรคอบะกวาบิโกมันเทศิปะกวติปัันเทติเทบิโกะปะกวาตวันจันโสโสมกวาเอตธทวจาศุปปาทาวาิเวเบธาตานังนุปาทาวาตากตานังทิตาวะาทาตุธรรมติตาธรมยามตาตเปตละกนิจาติตังตาทากตโตอภิธรรมยติอภิธรมิติอภิ สามวุติเถริภิสมิธวะอจิกะติเทเติปัญญาปิติปัญญาปติวิบารติวิปัจจิติอุตานิกรติสเพสตระระอนิจจติอุปาทาวาปิกเวตถากตังนัอนุปาทาวาตถากตานังทิตาวะสาธาตุธรรมาทุตถาธรรมนิยมตาสเปสตระระตุปาติทางตถาขตโตอภิสมุญญติอภิสมิติอภิสมิตวะอภิสมิตวะอจิกะติ เทเทติบัญญาติเทบัญชาเทีวิวารติวิปเจติอุทานีกาโลติตเปตังกลาทุขะติอุปาทาวาภิกเวตถากัตานังอนุปาทาวาตถากัตานังวิธิตาวะสาธาโตธรรมะเตตตาธรรมัมญาตาตเปธรรมะอนันตาติตังอัฏฐกตโตอภิทรงมยติอภิธสมิจติอภิทรงมยตวาอภิธสมิจตวาอธิคเทเทเทติบัญญัติเทบัญชาเทติวิวารติวิปเจติอุทานิกาโลติ ตเพธมาอนันตติอิธมวาจาปะกวาอันตมนาเตปิโกปะกวาตตปัติตังอภินันตุตีบสวดพัทเเกะรัตตกขถาแปอะิตังนะนะว่าก็เมื่อย่านับติกังเกอนาก็ตังบุคคลไม่ควรทำถึงสิ่งที่ลงมปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาติตมีนันตังอปัสติอนากะตังถึงใจเป็นอดีตกล้าไปแล้วสิ่งอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโย ธรรมะตถาทถาวิปัสสติอสังอิรังอสังคุบังตังวิธรรมอนุปวายะผู้ใดเห็นธรรมัเกิดขึ้นเฉพาะหน้านิทีน่นั้นนั่นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอแงก่อนแข่งก็คนก็คนอาการเช่นนั้นวาย อันเชว่ากินจับมาทำปังโกจันยามื่นาโซเวความเป็ียนเปลี่นกิดต้องทํงทำในวันนี้แกรจะรู้ว่้ความตายไม่พวกนี้ใน,นโนสกอรเตนามาเซนิน้ามาจูนาพอกการแบบเปลี่ยนต่อมาจะเริเพิ่งมีต่อน้นมากย่อมม,มีสำหรับเราเอวังเวอาไเรมาตอปิงออรอนตามมาตามที่ตั้งตัางเวประเทศก็แล้วตัวที่ส้นตัวีกกเทมุนีมุนีโพสสงบย่อมแหลมเล็ผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดกานตั้งวันและการคืนว่าพวกเป็นอยู่แม่เพลียนเดียวเดียวก็น่าชม บสดธรรมะสังเวคปัจจวคณาเปรยสเพสังกาตนิจชาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสังกาตตัวกขางสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเปธรรมาหน้าตาถึงทั้งหลายทั้งวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนกว่าตัีวิตงว่ามานขุง ยังยืนเอาว่าสองมายมามริตปังอเราจะพึงตายเป็นแท้มาราณัปริโยสัน,นังมีชีวิตทางชีวิตของเรามีความตายวิธีสุดรอบชีวิตทางมีอนิจจตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงอมาราณัปังมีอนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง ว่าตาคนที่จะสังเวชอายังกยโยอจึงร่างร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอภปตาวิญญาณนอนกรรมมาถตาวิญญาณชุนโทอากิดทิ้งเสื่ออาทิเสสติจากกัะทบปัตตวิงตึงแผ่นดินกับดินคัดรางอีว่าปรดดุดว่าท่อนมาและ่อนเฟื่นิ้ละทางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจาวัตสารารางต่างขานตั้งหลายไม่เที่ยงหนอปาทวยธรรมไม่นอมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิโรธยันตีการเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตตังวัวปัตตโมทุก สัตตามารันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งวงกำลังตายอยู่มาิิสูจะม,มาริสเรที่ตายแล้แล้วกำลังจัดตายมาแต่ตเทวามริสามีเราเราก็จัดตายอย่างนั้นเหมือนกันนะที่แม่เอธาสังตยโยความต้องตายในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย <Okay. S 1> บวสวดเม่ตายอย่างกิจอย่างกิจกุศลกรรมังเพหิพะเตหิกตะตังบุญยงนอนโมทันตุปนันโตโพโยเทวะ,ทอ,ะทอ,อัตมิงทาน,นีอธี ก้าตาทิกายุกาตถาวนดูุกตาห์ดูุกขาปมุจนตมตาปิตาทุกตาห์ดูุกขาปมุจันโตัวสเพียยะติกาสุกตาห์ดูุกขาปมุจันโตัวสเพียยะติกาตุกตาห์ดทุกขาปมุจันโตัวสเพปิตาสเปยยาขาสเพียเพตาทุกตาห์ดูุกตาปมุจันโตัสเปอาจาริยุปัญญาญาตุกตาห์ดูุกขาปมุจันโตัวสเพีนาคันตาทุกตาห์ดูุกขาปมุจันโตัวสเพเทวาตุกตาห์ดูุกขาปมุจันโตัวสเพธยสัมมตินังสัมมิชันตว ບາສສະພູຊານະໂິສຕອັນມາທສຕອັນມາຍາອມອສຕອັນທິມາຍາອ บทปันติทานะกถายาเทวตาสันติวิหารเวทินีทุเปกเรปทิงกเรติงติงตาธรรมธาเนนะปวันตุโภชิตาโทิงกโรเทหะวิหารมันเทเรเทราจัมัญญานวกาจัพิกวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาขามาจะเทสานิกมาจะอิสราสพานุพธาตุกตาปวันตุเทชาลาปูชาเยปิจะอาจจะทำปวารังเตทะชาตาอัจจะวอกปาติกานิยานิการธรรมวรังปฏิจะเต ตัพเพปิโตกัตากรโดนตัวสังอัยังธาตุเทรังตัตังธโมธรรมตระจะปุคราสังโฆโหตัวสมะโควะอัตายะจ่หิอัตายะจ่ายอเมหะระกัสโตสัตธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวติงธรรมภาปุเนยมัตตเมอริยปเวทิเทปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธาตตะเนตัมมาราปเวจันโตอกาเลเทวะปวัสตโตวุติภาวายะสัตตนังตมิทังเนตุเมทะนิงมาตาเบทาจะอรชังนิจังระคันโตหลัก นิตจ no ังราคันติปุตตะกังเอวังธรรมเณรราชโนประชังราคันตสสปัฏฐาบทเทวตาอุโยชนะกถาบทส่งเทวดาทุกขปัฏฐาจะนิทุกขาปยาปัฏฐาจะนิพยาโสกปัฏฐาจะนิโสกะโอตุสเปปิปานิโนเอตาวตาจะอามิสตุปัฏฐางุญะทัมปัปทังสเปธิวาณมัวตันโตสัพพะตัมติติทยาตันนังตันโตุสัตถายาติวังราคันโตุสปัฏฐาภาวนาภิรตาโอตุกจันโตเทวดากาตา บสมังคระาถาหวตัสปางตุมังก็รำละันตัวตัเเทวตาตามพระพุทธานุภาเวนะตเทนุตนิรันตะะหัวตัสปังสุมังกะรละคันตัวสัปเเทวตาตามปัธถามานุภาเวนะตเทนุตนิรันตะละหัวตะสปังตุมังก็รละคันตัวตปเเทวตาตามปตังกานุภาเวนะตเทนุตันิรันตระสัพเพุทพะรรตตาปจิการจอย่งพระงอาานันติเจนะระคังปฏิมิตาปโต สัพเพพบทาประราปตาปะเจกันตย่ระรองอารหันตานันจะเตชนะรักขังวะติมตปะโตสัพเพพบทาประราปตาปะเจการันตยังระรองอารหันตานันจะเตชนะรักขังวะติไม่ตปะโต ตเปี๋ยุาภรปตาปเจกนันเยังพระรังอันตานจติเจนะระคังมุิมิตาปโตเปโตุทาภรปตาปเจกนันยังพระรังอัตานจิเจนะระคังมิมิตปโสตเีุทาภรปตาปเจกนันยังพระรังอันตานจิเจนะรคังมิมิตปโสตเีุทาภรปตาปเจกนันยังพระรังอันตาจิเจนะรคังมิมิตปโสตเีุทาภรปตาปเจกนันยังพระรังอันตาจติ ตีชนะรักขังปัตมิตรระโ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยายาพระพุทธมนีข้าพเจ้าขอนอ้อมเก้าอุทิศบ่ายเป็นพระราชกาุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนน,พรรชชน,นีพันปีหลวงผู้เสด็จสุดตะวันาลายัยขออนี้ส่งให้บุญกุศลนี้จงเป็นสัสรีมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก้วคาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภยัยอันตรายทั้งบงให้มีแรงได้ได้อัจจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่ได้มีข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิที่ตั้งมั่นในพระธรรมคคสสออนแห่งง์มภพ แห่งองสมเด็จพระสัามมาสาัมพุทธเจ้าลงรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทศเจ้าดาทั้งหลายเพราะว่าได้อนุโมทนาสาธุการในมุลคุส่วนนี้ว,ว่าประสิทธิประสาทพรน้อมสองอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดสิทธิทธัท้ทงไายทายและายเรารวมถึงวัตถุมงคลทั้งกองที่สามสิงหเลยได้จัดสร้างขึ้นให้เพียมด้วยพระทุนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและอิทานุภาพอันสองสิทธิ์อานผลให้เป็นสิริมงคลแก่ขรอวครองและพระบูชาทุกประการเทิญ